ช่วงฮา MISSION ตอน 5 วิธีทวงเงินให้ได้ผล
สวัสดีครับ ผมอาไทยสุภัทรโอภาสครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเสนอวิธีการทวงหนี้ยังไงให้ได้คืนนะครับ อย่างที่หลายท่านเคยกล่าวนะครับว่ายามได้ตดสดชื่นละลื่นตูด ยามได้สูดกลิ่นตดช่างสดใส ตดของเธอหอมกว่าตดของใคร นี่ตดไหนนั่นตดใครใส่ห่อกลับบ้านเอ่ย ตดนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง วันนี้ครับเราจะมาเสนอวิธีการทวงหนี้ยังไงให้ได้ครับ วิธีแรกครับ ทวงแบบเนียนๆเชิญชมครับ
ดี ว่างปะแจ็ค
ได้เชิญเล่นเกมอยู่เกม Free Fire เล่นเกม Free Fire
เล่นเกมเหรอ แจ็คถังแกลลอนเนี่ยงัดราคาประมาณเท่าไหร่พี่จะซื้อไปใส่ร้านเตี๋ยวเต็มตีนพี่เนี่ยพี่อยากไปตั้ง
ก็อยู่ที่พี่ดิแล้วแต่พี่ทำธุรกิจอะชีวิตพี่สบายอยู่แล้วนี่ใช่ไหมมีร้านค้าขายเห็นป่ะอยู่กับเมียถูกป่ะเปิดอยู่ในปั๊ม
แต่ มันก็ไม่ค่อยดีพี่ปิดแล้ว
แต่มันก็ยังมีอาชีพอยู่ไงแต่นี่หมดแล้วงานรายการไม่มีอะไรให้ทำแล้วเพราะงานมันไม่มีแล้วขายของออนไลน์ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้
เดือดร้อนก็ทุกคนเลยเนาะ
ก็เห็นนี่
มึงเคยดูหนังจีนไหมแจ็คเขาเคยดูเรื่องหนึ่งนะชอบสุภาษิตมันอะเป็นหนี้บุญคุณยืมเงินใครมากู้เงินใครมาก็ควรจะใช้เพราะมันเหมือนแบบเป็นหนี้บุญคุณกันเข้าใจปะ
อยากได้มากใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปขู่อย่างนั้นมันไม่ใช่ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องเคารพเลยหลังจากนี้ผมไม่ไหวพี่ลุงลงเนี่ยถ้าผมแค่ลุงลงตาเศร้าเนี่ย เขาให้เงินผมยืมแล้วไม่ทวงด้วย มึงถึงยังแบบอีไก่ไงมึงยังไม่ได้อาจารย์ปู่แบบลุงลงไง
มึงเลยเหรอ
เอ้ามึงมาทวงเงินแล้วอะถูกไหมล่ะ มึงไม่ได้มองกูเป็นน้องแล้วไง ถูกไหมล่ะถ้ามึงมองกูเป็นน้องอะมึงไม่อยากทวงสิ
ไม่อึดอัดเหรอไม่สบายตัวแบบเจอหน้าพี่อย่างเงี้ย
วันหลังอย่าให้ยืมถ้าคิดจะมาทวงอะวันหลังอย่าให้ยืม เข้าใจป่ะ
กูก็อยากได้ตังค์ใช้อะแจ็คเข้าใจปะเอาเป็นว่า มีเมื่อไหร่ก็ให้พี่ก็แล้วกัน
ในเมื่อทวงเนียนๆไม่ได้ผลแล้ว เราก็ต้อง ทวงแบบบีพีรพัฒน์นั่นก็คือพูดตรงๆครับ อย่างเช่นผมจะพูดตรงๆกับทุกท่านว่าเกม Free Fire นั้นเป็นเกมแอคชั่นเอาตัวรอดบนมือถือสนุกเร้าใจใครๆเขาก็เล่นกันโหลดก็ฟรีเล่นก็ง่ายต้องเกม Free Fire เลยครับ ขอบคุณครับ
ขายรองเท้าอ่ะไม่มีซื้อหรอกช่วงนี้ก็แย่อยู่ไม่รับแล้วไม่รับซื้อพวกรองเท้าอะไรหรอก
แกก็รู้ว่าฉันหายไปนานเพราะว่าฉันไปติดคุกมาอย่าให้ฉันเข้าคุกเป็นครั้งที่สี่เพราะฉะนั้นอย่าให้พูดบ่อยด้วยเงินเมื่อไหร่จะให้คืน
ก็ 2,500 พี่สีเดี๋ยวให้เองเดี๋ยว
ถูก ถูก
มันยังไม่มีไง
อย่าวกวน จะจ่ายหรือไม่จ่าย จะใช้หรือไม่ใช้พูดมา
นี่สักอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นยังไงอะ แซวเล่นแซวเล่น
เราหยุดตลกกันนิดนึงเคลียร์เรื่องเงินดีกว่าแจ็คยืมตังพี่ไปเมื่อวานนี้ 2,500 แจ็คบอกว่าจะใช้พี่คืนพรุ่งนี้
แต่ตอนเนี้ยมันเป็นวันนี้ผมก็ต้องคืนพรุ่งนี้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน ใครงงเนี่ย
แจ็คยืมพี่ แจ็คบอกจะใช้พี่วันพรุ่งนี้
โอ้โหอีกหลายตัวเลย ตั้งแต่นุ้ยมาไดล็อกกูยาวขึ้นยาวขึ้นเลย ก็รู้ติด2,500ถูกไหมล่ะแล้วก็รับปากจะคืนพรุ่งนี้
ถูก แล้วมันวันนี้ได้ไง
กับวันนี้ยังไม่พรุ่งนี้ไง ก็บอกจะคืนพรุ่งนี้โอ้สีติ๊งตอง
เว้ยแหมพี่รู้เราก็โดน จริงๆเลยเสีย แต่ใต้น้ำเขียว
ถูกไหมล่ะ
ตกลงใช้พรุ่งนี้นะ
รับปากว่าอะไร
พรุ่งนี้ใช้
อันนี้วันนี้อยู่พรุ่งนี้ 2,500
พรุ่งนี้ถึงจะได้ ก็เท่านั้นแหละ
ให้เป็นคำพูดหน่อย
นั่นแหละครับที่เขาบอกกันว่าการพูดตรงๆอาจจะไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นครับต้องมีการทวงแบบอื่นครับนั่นก็คือทวงแบบมีโปรโมชั่นเชิญชมครับ
แจ็ค
ว่าไง
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกมอ่ะจะให้ทำอย่างอื่นเหรอ
โอ๊ยมาแจ็ค
เอามาทำอะไร
ไม่ใช่ก็ที่แจ็คติดเราอยู่อ่ะ 35,000 จำได้ปะผ่อนจ่ายก็ได้นะ
โอ้นี่ลืมไปแล้วเนี่ย
ลืมแล้วเลยเหรอ <laughs> แต่เรายังไม่ลืมเลยอ่ะแจ็ควันนี้เราจะมาบอกโปรโมชั่นแหละก็คือถ้าแจ็คยังไม่มีใช่ปะแจ็คก็แบบผ่อนจ่ายเราไงครั้งละ 5,000 7 ครั้งครบแล้วแจ็ค
จ่ายเป็นน้ำได้ปะ
บ้าแจ็คเป็นน้ำแบบเงินเราก็ไม่ได้งอกมางานมันไม่มีราคาเนี่ย
ไม่มีเลยว่ะ
เรามีโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งถ้าสมมติว่าแจ็คเนี่ยผ่อนจ่ายเราใช่ไหมเราก็จะให้ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราเอาไหม เอาไหม
ดูตอนนี้เลยได้ไหม
อุ้ยไม่ได้แจ็ค
เอางี้ได้ไหมเองทำธุรกิจอะไรอยู่ตอนนี้
นมปั่นนมปั่น
นมปั่นเองใช่ไหม
ใช่
ชื่อร้านเลย
เต้าหมี
เต้าหมีเราลงไอจีให้2 ครั้งได้ไหมแล้วก็หักเงิน 35,000 ไปเลย
แจ็คมันไม่ได้หรอกมัน
ไม่ได้อะไรล่ะกูลงไอจีนึงหลายหมื่นนะ
โอ้ยอ้วน เงินตอนยืม
นั่นแหละครับคุณผู้ชม การทวงนะครับถ้าทวงแบบธรรมดาแล้วไม่ได้ผลแล้วก็เชิญฟังครับจูบไม่หวาน ไม่ใช่รายการเพลงคุณคิดว่าผมเหงาไหมอ่ะ <laughs> ผมเหงาไหม ครับผมเพราะฉะนั้นน้ำตาช่วยเรื่องสิครับทวงแบบดราม่าขอบคุณครับเชิญครับ
หมวยลุงมาแล้ว มันเศร้าว่ะหมวยเอ้ย
พ่อตายเหรอคะพ่อตายเหรอคะ
พ่อมึงเหรอ ขอไออุ่น อยากได้จริงๆอยากได้จริงๆไออุ่น ไออุ่นจากหมวย นิดหนึ่งก็ดี มันได้เลยอะผิวเผลหุ่นเหินเล็กกระทัดรัดเนี่ยมันสองลุงเลยเนี่ยสองลุงเลยหุ่นเนี้ย
ชอบไหมหมวย
อีเนี่ย 20,000 กูก็ให้ กูพูดจริงไม่ได้เกี่ยวกับการแสดง
ชอบจริงเหรอเนี่ย เลิกกับเมียไหม
อย่าว่าจะเลิกกับเมียเลยตัดขาดครอบครัวกูหมดเลยแล้วเอาอีหมวยมาเป็นเมียกูเอา
ผมติดเงินลุงเท่าไหร่
2,000
กูลืมบทแล้วเนี่ย
เฮ้ยช่วยหน่อยดูว่า
อ่ะเครียดหลายเรื่องใช่ไหม
ดีเว้ย คนเราติดเงินมันก็ต้องใช้เป็นเรื่องปกติ
ดมจะดมก่อนจะได้หายเครียด
จะดมทำไมแล้วมึงเอาตังค์มาให้กูกูจะได้เอาไปเคลียร์
โอ้โหลุงตอนนี้ไม่มีเงินแล้วเหลือแต่รอยยิ้มแล้วเนี่ย
ออกทีวีเล่น ไปแล้ว บ้านเมืองเราไปแล้ว ออกทีวีเล่น
ไม่เหลือแล้วนะลุง ไม่เหลือแล้ว
มึงเอามาคืนกู ได้ไหมแล้วต่อไปมึงจะยืมอีกกูก็ให้แต่ว่าตอนนี้มึงเอามาคืนกูก่อนแจ็คเอ้ย
ลงไอจีได้ไหมลงร้องไห้เป็นอาจารย์ปู่
ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละมีทางเดียวเท่านั้นคือมึงหารูปอีหมวยแล้วส่งไลน์มาให้กูกูเคลียร์นี่หมดเลย
ขอดูรูปในไอจีหน่อย จบนะหมวยมีลูกแล้ว ร้องไห้เลยหมวยมีลูกแล้ว
แล้วร้องไห้ทำไม หมวยมีลูกแล้วร้องไห้เลยกระซิบกูให้ร้องไห้เลย
เหนื่อยตัวนี้เหนื่อย
ร้องทำไม
โอ้ยดราม่า
ร้องทำไมวะแจ๊ค
เครียดตอนนี้พี่
เครียดเรื่องอะไร
แม่ก็ไม่มีเงินพ่อก็ไม่มีเงินบ้านเมืองมันชิบหายว่าใครอ่ะ
มึงจะเข้าลุงเหรอ
ถ้าดราม่าแล้วยังใช้ไม่ได้ผมแนะนำครับใช้คนกลางเชิญครับ
พี่ชี้ตัวมาครับคนไหนครับ เด็กครับ เฮ้ยมึงยืมเงินลูกพี่กูเหรอ
ใจเย็นพี่ผม
แล้วทำไมไม่ใช้เขา
ผมไป
ไม่ใช้เขาเหรอ ฮะ ไม่ใช้เขา
โอ๊ยผม โอ๊ย
เฮ้ยพอเถอะ พอ
ทำไม
เจ็บหลังมือ มันยืมพี่ไปเท่าไหร่พี่ 5,000 ครับ 5,000
โอ้โห
มึงยืมมาไปขนาดนั้นมึงไม่คิดหรอว่าพี่ออสเขาจะเดือดร้อนขนาดไหนอะฮะ
ผมแย่จริงพี่ผมโทรไปบอกไอ้ออสว่าขอยืมเงินก่อน
ยืมไปนานหรือยัง
เดี๋ยวเมื่อกี้ครับพี่
แล้วมันกำหนดใช้หรือยัง
ได้เลยครับ
ต้องใช้แล้วเฮ้ย ใช้
ขอโทษครับพี่
เหมือนเก็บกดมาจากเรื่องที่แล้ว
เดี๋ยวคืนพี่ให้โอกาสผมด้วย
ใช้เลย
มันยืมเงินมาเท่าไหร่ออส
6,000 6,000พี่ออสไม่ต้องเสียใจหลายคนบอกเฮ้ยพี่ออสทำไมวะเศร้า พวกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องเสียใจพี่ออสใจเย็น
ผมยืม
แหม่ก็นี่นักแสดงมืออาชีพบทไม่ต้อง improvise ล้วนๆลุ้นตั้งแต่นักแสดงยันคนดูเลยละค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี